วิวัฒนาการความบ้าคลั่ง ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ อย่างที่ฉันคิด ฉันรู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น โอ้ ในที่สุดก็มีซอมบี้ที่ดี ดูเหมือนว่าความสามารถมันจะตื่นขึ้นแล้ว
ระดับคลาสเอฟขั้นแรก
คลาสเอฟขั้นแรก แม้ว่าจะเป็นระดับต่ำสุด แต่มันก็มีความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับซอมบี้ทั่วไป อย่างไรก็ตาม มันยังไม่มีสติ มันมีแต่ความปรารถนาที่จะกินเท่านั้น มันได้ปลุกความสามารถในการเสริมความแข็งแกร่งให้ผิวหนังสินะ ดีมาก มันจะเป็นถุงทรายที่สมบูรณ์แบบให้กับฉันในการทดสอบความแข็งแกร่ง
17.00
เขาหายไปนานแล้ว เขาคงไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม สิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้คือเชื่อมั่นในตัวเขา เขาจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน พูดสิคุณเซี่ย ว่าเราจะรอจนกว่าเด็กนั่นมันจะมาใช่ไหม ตั้งแต่เราให้คำมั่นสัญญากับเขา เราก็ต้องรักษาสัญญา เราทุกคนก็เห็นว่ามีซอมบี้หลายสิบตัวพุ่งเข้ามาหาเขา เขาคงไม่มีชีวิตรอดแล้วล่ะ หากคุณยังให้พวกเรารออยู่ที่นี่ พวกเราก็จะตายกันหมด เฮ้ เบาเสียงหน่อย เราไม่ควรจะช่วยเขาตั้งแต่แรก หากไม่ใช่เพราะเขา เราก็คงไม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาเบี่ยงเบนความสนใจของซอมบี้อยู่ เราต้องรีบหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อตกกลางคืนพวกเราก็จะหนีไปไหนไม่ได้แล้ว แกมันเลว ลุงหลี่ หุบปากเขาซะ เสียงเขาจะดึงดูดซอมบี้มาที่นี่ คุณเซี่ย ผมคิดว่าเราควรจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เราไม่รู้เลยว่าเขายังมีชีวิตรอดอยู่ไหม หรือเขาหนีไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเขามาที่นี่แล้วไม่เจอเรา เขาก็ต้องไปที่บังเกอร์เพื่อหาเราแน่นอน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไปดูว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ถ้าฉันไม่กลับมาภายใน30 นาที ลุงหลี่ โปรดพาทุกคนไปที่บังเกอร์ด้วย คุณเซี่ย มันอันตรายเกินไปที่คุณจะไปคนเดียว ลุงหลี่ คุณพูดถูก ฉันไม่ควรทำให้พวกคุณต้องอยู่ที่นี่ แต่ฉันไม่สามารถต่อต้านความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของฉันได้ คุณเซี่ย คุณเซี่ย ระวัง หมอบลง ในที่สุดเขาก็กลับมาที่นี่ ใช่ ขอโทษด้วย แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทางน่ะ ฉันต่างหากที่ควรขอโทษในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฉันไม่ควรทำให้เธอตกอยู่ในอันตราย ไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่ได้ช่วยฉันกลับมาในตอนนั้น ผมก็คงตายไปแล้วตอนนี้ ฉันจัดการซอมบี้ส่วนใหญ่หมดแล้ว คุณควรจะรีบมุ่งหน้าไปที่บังเกอร์ ผมจะให้โกดี้คุ้มกันคุณไปที่นั่น คุณน่าจะไม่มีอันตรายอะไรตลอดทาง คุณจะไม่มากับเราหรอ ไม่ ผมต้องไปหาน้องสาวของผมก่อน
เวลาที่เหลือจนกว่าจะสิ้นสุดการเปิดเผย 7 ชั่วโมง 17.30
นี่คือกระเป๋าเป้ของคุณ เราจะได้พบกันอีกไหม ขอบใจ แน่นอน ฉันจะไปที่บังเกอร์หลังจากหาน้องสาวของฉันเจอแล้ว ใช่ คุณชื่ออะไร ตวนเฟย ตวนเฟย มีหลายเรื่องที่ฉันต้องการจะถามคุณ คุณต้องมาที่บังเกอร์และดูแลตัวเองด้วยนะ โอเค โกดี้ ไปได้แล้ว พาเขาไปที่บังเกอร์ด้วย การเปิดเผยจะสิ้นสุดลงและซอมบี้ที่ตื่นขึ้นจำนวนมากจะปรากฏตัวขึ้น แม้ว่าโกดี้น่าจะอยู่คลาสเอฟ แต่ก็ยังต้องปลุกความสามารถของมัน ซินเย่ รอพี่ก่อน พี่จะรีบกลับให้เร็วที่สุด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันมีร่องรอยของปืน มีทหารมาหรอ ซินเย่ ได้ยินพี่ไหม แม่งเอ๊ย ฉันจำได้ว่าทหารควรที่จะยุ่งอยู่กับการสร้างป้อมปราการอยู่นี่ พวกเขาน่าจะยังไม่ออกมาจัดการซอมบี้ มันอาจจะเป็นพวกอาชญากรที่ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ตอนนี้เพื่อก่ออาชญากรรม หากเป็นอย่างที่คิด ซินเย่คงตกอยู่ในอันตราย แม่งเอ๊ย แหล่งจ่ายไฟในบริเวณนี้ถูกตัดไปแล้ว อย่างที่คิดมีร่องรอยของการลักพาตัวไป ต้องเป็นฝีมือของพวกอาชญากรแน่ ตอนนี้พวกมันได้เป็นอิสระ ข้อกฎหมายที่ใช้กับมันไม่ได้ผล พวกมันน่ากลัวกว่าซอมบี้อีก ซินเย่ อย่าเป็นอะไรนะ ซินเย่อยู่ไหน ซินเย่ ซินเย่ ฉันจะฉีกพวกแกเป็นชิ้นๆ ซินเย่ไม่ต้องกลัว พี่จะรีบไปช่วย ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า